สวัสดีวันพฤหัส วันนี้ใส่สีแดง แฮ่แฮ่แฮ่ เพราะว่าอะไรแดดออกแล้วดีใจที่สุดเลย ให้ดูแดด แต่ก็มีร่องรอยของฝนที่ตกเมื่อคืนอยู่บ้าง ดังนั้นวันนี้ก็อากาศน่าจะเย็นลง ตอนนี้ที่นี่ก็ 10:30 ยังไม่มีใครมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เราก็นั่งทำงานของเราไป เพราะปกติที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจใครสักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าใครบางคนหายไปนานๆก็จะถามว่าเออหายไปไหนประมาณนั้น โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายๆถ้าแดดออกว่าจะไปหาธนาคารกดตังก่อน เดี๋ยวไม่มีตังจ่ายค่าหอ โอเค บ๊ายบาย มีความสุขพฤหัสนะคะ